สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำอนิเมะจีนที่น่าสนใจกันอีกเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องพลิกฟ้าท้าสวรรค์ หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Againt The God หรือในชื่อเดิมนะครับ ตามนิยายที่คุ้นเคยกันก็คืออสูรพลิกฟ้าของผู้เขียน หัวซิงหยินลี่นะครับ แล้วก็ถูกดัดแปลงเป็นอนิเมะโดย iQIYI ออกอากาศมาแล้วประมาณ สิบห้า ตอนนะครับ พลิกฟ้าท้าสวรรค์ก็เป็นอนิเมะแนวกลับมาเกิดใหม่ ต่อสู้บ่มเพาะพลังเทพเซียนอะไรประมาณนี้ โดยก็จะเป็นเรื่องราวของหยุนเช่อเด็กหนุ่มที่เป็นศิษย์ของหมอเทวดา ซึ่งอาจารย์ของเขาก็เป็นคนที่มีความเมตตานะครับ ช่วยเหลือผู้คนไว้มากมาย แต่เนื่องจากหมอเทวดาเนี่ยเขาได้ครอบครองไข่มุกพิศวรรค์ซึ่งถือว่าเป็นของวิเศษล้ำค่าทำให้เหล่าคนที่มีจิตใจละโมบโลภมากเนี่ยต้องการจะแย่งชิงสมบัติพิเศษชิ้นนี้ แล้วก็ฆ่าอาจารย์ของเขาตายนะครับ ก่อนตายอาจารย์ก็ได้มอบไข่มุกพิศวรรค์ให้กับหยุนเช่อพร้อมทั้งกับสร้อยคอเส้นหนึ่งนะหยุนเช่อก็ได้ใช้ไข่มุกพิศวรรค์เนี่ยในการแก้แค้นให้กับอาจารย์ แต่ว่าการกระทำในครั้งนี้ของเขาเนี่ยก็ส่งผลให้สำนักใหญ่นะครับตามมาล้างแค้น แล้วก็ฆ่าคนรักของเขาตาย หยุนเช่อเองก็ถูกไล่ต้อนนะครับไปจนมุมที่ผาบรรจบเมฆ หยุนเช่อซึ่งได้รับบาดเจ็บนะครับจากการต่อสู้ และเพื่อไม่ให้ไข่มุกพิศวรรค์เนี่ยตกไปอยู่ในมือของเจ็ดสำนักใหญ่ เขาก็เลยกลืนไข่มุกพิศวรรค์เนี่ยเข้าไป แล้วก็กระโดดลงหน้าผานะครับเพื่อที่จะฆ่าตัวตาย แต่ก่อนที่เขาจะตายเนี่ยสร้อยคอที่อาจารย์มอบไว้ให้เนี่ยก็กลับเปล่งแสงสว่างขึ้นมา แล้วเขาก็กลับฟื้นขึ้นมาในร่างกายของคนที่ชื่อว่าเซียวเชอร์นะครับ ซึ่งเซียวเชอร์ก็เป็นลูกหลานของตระกูลเซียว แท้จริงแล้วเซียวเชอร์เจ้าของร่างเดิมเนี่ยได้ถูกวางยาพิษในวันแต่งงาน และตัวหยุนเชอร์ก็พบว่าเซียวเชอร์ผู้นี้เนี่ยเส้นลมปราณนั้นถูกทำลายเสียหายจนหมดสิ้นนะ ไม่อาจที่จะฝึกลมปราณได้เกินขั้นแรก หยุนเชอร์ก็ค่อยๆรับรู้ความทรงจำจากเจ้าของร่างเดิม แล้วก็รู้ว่าเขาเนี่ยถูกเลี้ยงดูมาโดยปู่ แล้วก็เติบโตขึ้นมาพร้อมกับ เซียวหลิงซีนะครับ ซึ่งมีฐานะเป็นอาหญิงเล็กของเขา วันนี้ก็เป็นวันแต่งงานนะครับ ของเขากับเซี่ยชิงเย่สาวงามอันดับหนึ่งของเมืองเมคาล่องนะ และนางก็ยังเป็นอัจฉริยะบุคคลด้วย เพราะว่าอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่ากับเซียวเช่อเนี่ย นางกลับบรรลุถึงระดับ สิบ ในขั้นแรกเริ่ม และก็ใกล้จะทะลวงสู่ขั้นก่อตั้งนะครับ หากเทียบกับเซียวเช่อเนี่ย เขาเนี่ยไม่ต่างอะไรกับขยะชิ้นหนึ่งเลย เด็กสาวที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้นะครับ กลับต้องมาแต่งงานกับผู้ชายไร้อนาคต ผู้แต่งงานคู่นี้ก็แทบไม่ต่างอะไรกับดอกไม้ที่ปักไว้อยู่บนมูลวัวนะครับ แน่นอนว่าผู้ที่หลงรักนางมากมายก็อิจฉาริษยาเซียวเช่อนะครับ แล้วก็ต้องเป็นคนที่ลงมือวางยาพิษเขา ซึ่งก็คือลูกชายของเจ้าสำนักนะครับ ชื่อว่าเซียวอี้หลงนั่นเอง เซียวอี้หลงนี่ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเซียวเช่อครับ แต่ว่ายาพิษระดับนี้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับผู้ที่ครอบครองไข่มุกพิษสวรรค์ได้ เพียงแค่อึดใจเดียวหยุนเช่อเนี่ยก็ขับพิษออกจากร่างกายได้อย่างง่ายดาย แท้จริงการแต่งงานของเซียวเช่อกับเซี่ยชิงเย่นะครับก็เป็นการมั่นหมายกันไว้ตั้งแต่เด็กนะครับเนื่องจากว่าพ่อของเซียวเช่อเนี่ยได้เคยช่วยชีวิตพ่อของนางไว้นะครับนางจึงยอมแต่งงานเพื่อทดแทนบุญคุณนะแต่นางก็ไม่ยอมให้หยุนเช่อนะเข้าใกล้นางนะครับเนื่องจากนางเป็นศิษย์ของสำนักวังเมคายะเยือกนะครับซึ่งก็มีข้อห้ามไม่ให้มีเรื่องกามตัณหาแต่หยุนเช่อก็บอกนางว่าเส้นลมปราณของนางนั้นอุดตันทำให้ไม่สามารถทะลวงสู่ขั้นก่อตั้งได้พร้อมทั้งใช้วิชาแพทย์ที่ร่ำเรียนมานะครับในชาติที่แล้วเนี่ยช่วยเหลือนางในการเปิดจุดลมปราณทั่วร่างนะทำให้การฝึกของนางได้ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดครับทางตระกูลเซียวสาขาหลักเนี่ยได้ส่งเซียวขวางหวินครับมาเพื่อคัดเลือกคนจากตระกูลเซียวสายนอกเนี่ยกลับไปยังตระกูลหลักเซียวขวางหวินก็เห็นสาวงามเป็นไม่ได้เลยแล้วก็อยากได้ตัวอาหญิงเล็กเซียวหลิงซีแล้วก็ เซี่ยชิงเย่นะครับภรรยาของเซียวเชอร์เนี่ยกลับไปด้วยก็เลยวางแผนใส่ร้ายอาหญิงเล็กว่าได้เป็นคนขโมยยาวิเศษนะครับแต่ว่าแผนการนี้ก็ถูกหยุนเซอร์นะครับเปิดโปง และเขาก็กำลังจะใช้กำลังบังคับนะครับในสถานการณ์คับขันเนี่ยอาจารย์ของเซี่ยชิงเย่ก็ก็มาช่วยเหลือแล้วก็พร้อมกับพานางกลับไปนะครับและเพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวายทางด้านหยุนเช่อจึงออกจากตระกูลเซียวแล้วก็กลับมาใช้ชื่อหยุนเช่อตามเดิมแล้วก็เดินทางเพื่อที่จะหายาวิเศษมารักษาเส้นลมปราณของตนนะครับเพื่อที่จะฝึกพลังแล้วก็จะกลับไปคิดบัญชีกับตระกูลเซียวที่บีบคั้นพวกเขาเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรครับก็ไปตามหาดูกันได้นะครับใน iQIYI เวอร์ชันจีนนะแต่มันก็ยังไม่มีทั้งซับไทยแล้วก็ซับอังกฤษเลย แต่อย่างไรก็ตามเขามีคนแปลไว้เหมือนกันนะลอง search ชื่อเอาดูนะครับ Againt The God ก็น่าจะหาได้ไม่ยากโอเคครับผมก็มารีวิวกันประมาณนี้ก่อนท่านใดที่เข้ามานะครับรับชมคลิปผมและชอบอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาให้ชมกันเรื่อยๆก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ